ท่านพวงเพชรชุนละเอียด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นหัวหน้าคณะในการเดินทางมาในวันนี้ และผู้ว่าก็ลำบากใจ ส่วนใหญ่แล้วจะไปเริ่มต้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร้องเรียนหรือว่าเอาหารเพิ่มจำนวนเพิ่มดอกเบี้ยเป็นแสนตรงนั้นนี่มีการทำร้ายร่างกาย
คณะทำงานนะครับได้ประชุมร่วมกันแล้วก็ได้พิจารณาที่จะเสนอโครงการนะครับต่อโจทย์ดังกล่าวนะฮะดังนี้นะฮะด้านการแก้ไขปัญหาความยากจนเนี่ยนะครับที่จะมีความ
เสียงนะ
เสียงค่ะเสียง
อันนี้ดูทางช่อง 11 ได้ด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรากดเลข 11 20 จังหวัดภาคอีสานจะดูโปรแกรมนี้ได้
อันนั้น Facebook Live
ค่ะ Facebook Live ผ่านกรมประชาสัมพันธ์
ค่ะ ดีมากสมควรได้ตึกใหม่
เดี๋ยวเรียนเชิญท่าน
ผมในนามของกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้กำกับดูแลงานในพื้นที่ 11 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมทั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเลยครับ ขออนุญาตสรุปประกอบ PowerPoint 5 นาทีเพื่อให้เห็นว่าทำไมเราจึงต้องสร้างสถานีแห่งใหม่แห่งนี้นะครับ
นะครับ ผลงานตอนนี้ดำเนินการไปแล้ว
เรียนท่านนายอำเภอท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
เต็ปของรัฐบาล ซึ่งลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และขยายโอกาสให้กับทุกท่านนะคะมหาดไทยแล้วก็ท่านสำนักนายกด้วยนะคะ แล้วก็พี่น้องทุกท่าน
สเลิศศักดิ์สสสมเอกไทยแลนด์อยากเอารถปอพ่อนี่ออกมาผลิตน้ำดื่มให้กับพี่น้องแล้วบาทนี้อยากให้สสเลิศศักดิ์นี่เพิ่นประสานกับปอพ่อจังหวัดเลยของเฮาย่ามแรงให้เอารถ
ทางท่านสสนะฮะของเรานะฮะทั้งสองท่านนะครับท่านเลิศศักดิ์และท่านสมเจตนะครับ ก็พร้อมกับคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็ได้ชมรถและฟังคำกล่าวรายงานนะครับ
ดื่มได้นะเอาท่านเลิศศักดิ์มา
โอ้พี่น้อง หารถบริการน้ำเพิ่นเข้ามา พวกเฮามีแกลลอนหนังอยู่บ้าน เอามาใส่เอาโลดเด้อ ยินบ่ล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ดีกว่าครับ ให้พวกเฮามาใส่เอาได้เต็มที่ พวกมีรถสุดมาเอามาสุกเอาโลดเด้อ แล้วเดี๋ยว สส.เลิศศักดิ์ เพิ่นสิประสานงาน สิเข้ามาเรื่อยดอก
ผู้เลี้ยงงัวเด้อ ใจเย็นๆ เด้อ นายกกำลังไปขายงัวให้อยู่เด้อ เดี๋ยวงัวขึ้นราคาเด้อ ราคา
ขออนุญาตนะครับ ก็ผมนายชาติชาย สุจิตมงคลนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลนาแขมครับ ก็ขออนุญาตได้เลยนะครับเนาะ ครับ ก็ส่วนห้วยทรายนะครับ ตำบลนาแขมนะครับ มีสามหมู่